พิจารณาข้อมูลข่าวสาร
แล้ว
วัดในประเทศไทยมีหลาย ตุ๊เจ้าก็มีหลาย มีทั้งอาจจะประพฤตินอกรีตนอกทาง ประพฤติดีประพฤติชอบ มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องศรัทธา ในยึดมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ยึดมั่นในคุณงามความดี ยึดมั่นในการทำความดีรักษาศีล อันนี้เฮาเจื้อในตั๋วเฮา เจื้อในครูบาอาจ๋ารย์ แล้วก็เจื้อในพระรัตนตรัย หื้อท่านได้วางใจ๋ แล้วก็ได้ใช้สติในก๋านเจื้อพิจารณา ทุกชนทุกเหล่าย่อมมีคนที่ปฏิบัติดีและปฏิบัติบ่ดี แต่ของเฮาก็จ้วยส่งเสริม ตังลูกพระลูกเณร ตังวัดรอบนอก หื้อเฮาใจ๊สติ ตี้ไหนตี้เฮาทำแล้วสบายใจ๋ เฮาก็ทำ ตี้ไหนทำแล้วฮู้สึกบ่สบายใจ๋ เฮาก็พัก เฮาก็ยั้งก่อนนะครับ อันนี้เป๋นก๋านหลักก๋านทำบุญของตุ๊เจ้าก็จะทำแบบเนี้ย บางครั้งช่วงนี้บ่ค่อยสบายใจ๋ อาจจะได้ยั้งได้พัก แต่ว่าก๋านสวดมนต์ ก๋านนั่งเจริญสมาธิภาวนานี่ปฏิบัติได้ หื้อเฮานั่งสมาธิภาวนา ได้เจริญสติ อันนี้ก็ปฏิบัติโดยตั๋วเก่า ต๋อนนี้ก็เวลา 6 โมง 38 นาที เดี๋ยวแหมสัก 2 นาทีเนาะ เดี๋ยวถ้าเตรียมเก้าอี้หื้อญาติโยมตังหลังก่ำลังเดินทางมาก็คงจะได้เริ่มพิธี วันนี้ป้อหนานถ้าจะบ่ได้สะดวกมาเตื้อเนาะ ก็คงจะได้นำไหว้พระเดี๋ยวสักกำก่อน ต๋อนนี้เดี๋ยวรอเสริมเก้าอี้เสริมกำเนาะ
นะฮะ ก็จะเดินเป็นตัว เป็นตัวงูอะไป แล้วก็เดี๋ยวใกล้ถึงเราแล้วก็เดี๋ยวค่อย ตรงนี้ก็ช่วยถ่ายรูปช่วยเลยนะครับ เก็บภาพนะครับ ครบไหมครับหาร
เอาน้ำเย็น
จะเก็บภาพอันนี้ มือนี้นะ แล้วข้างหลัง ข้างหลัง สาธุ สาธุ ตรงหน้ายังว่างถึงตีหนึ่งเลย
ที่ไหนว่างจ้า
ตรงหน้า หน้ามีเก้าอี้ว่าง โต๊ะที่อันที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันที่สี่อะ แถวแรกเลย อันที่สี่ เก้าอี้ว่างอยู่ แถวแรกเลย แถวแรกเลย เก้าอี้ว่างอยู่แถวแรกเลย
ตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้วโดยคณะประมาณเนาะ ต่อไปอันดับแรกนี้จะได้นำท่านทั้งหลายได้ไหว้พระโดยการหันหน้าไปทางพระประธานองค์ใหญ่ แล้วพนมมือไหว้พระพร้อมกันเน้อ ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งใจ อิมินา สักกาเรนะ พ พุทธัง อภิปูชยา